การขายครับ ซิตี้ ZX เกียร์ออโต้ปี 2006 ครับทุกคน ลูกค้ามาจากอำเภออรัญประเทศนะครับ ทดลองขับรอบเดียวจบเลยครับ ถูกใจรถสวย โอเค ขอบคุณมากครับ ใช้งานร่ำรวยร่ำรวยนะครับ นี่พี่ก็พามาครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ
ให้พี่ได้กอดให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้กอดให้พี่ได้กอดให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้กอดตะอี้จะได้กออยากจะขอน้อยเดียวฮักน้องคนเดียวขอตะอี้นิดหน่อยตะอี้จะได้กออย่าให้พี่รอคอยมาใจจะใจน้อง